อ้าวเบส นี่พี่อาร์ตนะลูกเขาเป็นแฟนแม่ พ่อรักเองนะ ไว้หนวดน่ารักเชียวใสใส แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่อยากจะขอเบลอะได้ไหมลูก
ว่า
คือแม่อยากให้เบล เรียกเขาว่าพ่อ
เรียก
เรียกพี่อาร์ตว่าพ่อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับแพรอีกแล้วนะคะในช่องระฆัง Channel นั่นเองนะคะคลิปนี้นะคะทุกคนมันจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนู้น แบบคลิปนู้นเลยอะทุกคนที่แพรเคยแกล้งพี่เบลนะคะที่ร่วมมือกับแม่แกล้งพี่เบลกับเบสว่าแม่เนี่ยมีแฟนนะแม่คุยกับผู้ชายแม่แบบว่าเอ้ยแม่จะมีแฟนใหม่หรือเปล่านะคะในคลิปนั้นนะคะและทีนี้เนี่ยแพรก็คิดออกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันยังไม่สุดคือตอนนั้นเป็นผู้ชายทิพย์แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นผู้ชายจริงๆแบบตัวเป็นๆหล่อๆล่ำๆมาเลยค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยแม่สั่งเลยนะคะแม่บอกว่าให้แต่งตัวสวยๆแต่งหน้าสวยๆเป็นพิเศษนิดนึงเพื่อต้อนรับพ่อใหม่ของพ่อเอ้ยพ่อใหม่เพื่อต้อนรับพ่อใหม่ของพี่เบลแล้วก็เบสนั่นเองนะคะ วันนี้แพรก็เลยพามาในชุดแบบชมพูพริ้งนะคะก็แยกกันแต่งตัวนะคะแพรก็แต่งห้องนี้เดี๋ยวแม่แม่ก็คือแต่งอยู่ห้องนู้นนะคะทุกคนแม่บอกว่าให้แต่งหน้าแต่งตัวเป็นพิเศษใช่ไหมคะแพรเนี่ยวันนี้นะคะแพรก็จะใช้เซรั่มตัวพิเศษนะคะที่แพรจะใช้ลงผิวหน้าแพรก่อนแต่งหน้านะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคนที่แพรใช้บ่อยมากเลยนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือมิซูมินั่นเองนะคะเป็นเซรั่มลดสิวนะคะแล้วก็ผัดผิวใสตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยลดสิวแล้วก็ยังทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยผัดผิวเก่าที่ตายแล้วค้ำๆออกไปนั่นเองนะคะหน้าเราเนี่ยก็จะดูขาวขึ้นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่แสบแล้วก็ไม่ระคายเคืองเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาอ่อนโยนมากๆเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวแพรขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทันค่ะทุกคน วันนี้มันต้องแบบเป็นวันพิเศษแล้วก็สนุกแพรเองเนี่ยก็ต้องแต่งหน้าต้อนรับพ่อคนใหม่ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไม่ทันแพรเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูแม่ก่อนว่าแม่เสร็จหรือยัง พอไหมคะเสร็จยัง เสร็จยัง
โอ้ย
เป็นไง
พร้อมพร้อมแกล้งลูกร้อยเปอร์เซ็นต์
สวยไหมวันนี้แม่สวยนี่วันนี้หนูก็พร้อมจะรับเขาเรียกอะไรนะแม่พ่อปู่พ่อปู่ใหม่
ฮะ ออกพ่อใหม่พ่อใหม่
พ่อปู่ใหม่แล้วก็เป็นพ่อใหม่พี่เบล
ได้
ไปจัดกันพี่แจ๊คพร้อมนะ
พร้อม
ตอนนี้ทุกคนนะเขาอยากเห็นหน้าพ่อใหม่พี่เบลจะแย่เลยแอบกระซิบบอกนิดนึงค่ะว่าพ่อใหม่พี่เบลหล่อมาก
แกล้งเตรียมเตรียมบันเทิงได้เลย
นี่เป็นไงไปค่ะ
ไอ้เบสไปไหนไม่เห็นลงกินข้าวเนี่ย
เออแม่ยังไม่เห็นแต่เช้าเนี่ย
เอาแก๊สไปแล้ว
ฟ้า ฟ้าละ
พี่ตอนเย็นแมคโครนะใช่ไหมแม่อาหารมาหมดใช่ปะ
เออใช่ใช่อาหารมาหมดหมดหลายอย่างเลยต้องไปแหละวันเนี้ยพลาดไม่ได้
ไข่เรามันหมดนี่ไงเลยต้องเอาไข่
อ่า หมดหลายอย่างเลยเดี๋ยวแม่ต้องไปด้วยอ้าว
แม่ ใครอ่ะ
มาพอดีเลย เดี๋ยวนะ
ใครแม่
เพื่อนแม่ อาร์ตเข้ามานี่
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เพื่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ เขาชื่อพี่อาร์ตนะลูกอาร์ตนั่งก่อนเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน อันนี้อาร์ตนะลูกเป็นเพื่อนแม่ก็คุยกันรู้จักกันมาสักพักแหละมายากไหม
อ๋อไม่ยากครับมาก
แล้วตัวเองมารถอะไรเงียบเลยเนี่ยเห็นโทรศัพท์ทักปุ๊บเขาก็เอามองมาเอาตัวเองโผล่แล้ว
พอดีรถเสียเลยนั่งวินมา
นั่งวินมา
เป็นเพื่อนแม่เหรอ
ใช่แม่ก็ว่าจะเล่าให้เบลฟังหลายวันแล้วแต่ว่าเห็นไม่ยุ่งๆกันเลยยังไม่ได้เล่ายังไม่ได้เล่า
อ๋อ
พอดีเห็นอาร์ตอยากมาเที่ยวแม่ก็เลยบอกส่งโลเก
มาจากมาจากไหนคะคุณพี่
โล มาจากนครสวรรค์
เป็นเพื่อนที่ทำงานแม่
เป็นเพื่อนรู้จักกันในแชทนี่แหละ
ฮะ คุยกับแม่เหรอ
คุยกับแม่
ถามจริงไม่ใช่เพื่อนหรอกเนี่ย
ก็มากกว่าเพื่อน ก็มากกว่าเพื่อน
อ๋อ
แต่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคพี่
ก็เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบลตักข้าวให้อาร์ตนะลูก
พี่อาร์ตกินข้าวไหมเดี๋ยวผม อ๋อได้ครับได้ครับ
ตักตักข้าวให้หน่อย
<laughs> งงเลย
ไม่ต้องงงลูกไม่ต้องงงเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน
นี่ครับ พี่อาร์ตกินได้เปล่าครับเพราะว่าแบบปลาลงปลาร้าที่บ้านนี้กินปลาร้ากินไข่ต้มกัน
อาร์ตเขาก็เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เล่าข้าวแล้วกันเนาะที่เหลือเดี๋ยวให้อาร์ตเล่าให้ฟังเนาะอาร์ตเขาก็ทำธุรกิจส่วนตัวทำเกี่ยวกับพวกอสังหานะลูก
ครับ
โอ้
อสังหาแต่เขาก็เป็นคนบ้านๆนี่แหละลูกกินอะไรง่ายๆเป็นคนกิน
โอ้อยู่ พี่อาร์ตพี่อาร์ตอยู่แถวไหนครับ อยู่ในเมืองเลยครับ อ๋ออยู่ในเมือง
เองกินกินเลยไม่ต้องเขิน
กิน กิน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 ได้เนาะพี่เนาะ
แม่พี่แม่เพิ่งเคยเจอ
เจอกันก็คอคุยกันอ่ะนะเห็นหน้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างแบบ
อืม
อยากให้มันมาที่บ้านเพราะว่าเราก็โตๆกันแล้วเนาะ
อ๋อ
ก็คืออยากให้เบลอยากให้เบสรู้จักด้วยอะไรอย่างงี้อ่าแม่ก็เลยนัดมาที่บ้านเนี่ยปลาร้าของโปรดตัวเองเห็นตัวเองแชทกับเขาบอกเองชอบปลาร้าปลาร้าบองก็มีนะตัวเองชอบปลาร้าบองอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเออเบลเบลแคปหมูนี่เขาชอบมากเลยนะลูก
กินเลยครับพี่เดี๋ยวผมมีอันนี้ด้วยหนังปลาพี่อร่อยมาก
อาร์ตชอบ
ซื้อมาจาก แล้วแล้วพี่อาร์ตทำธุรกิจอสังหาอยู่แถวในเมือง ขายอะไรพี่พวกคอนโดพวกตึกพวกอะไรเงี้ยเหรอ ใช่ครับทำหมดเลย อ๋อ กินได้นะพี่เนาะ กินได้ครับ
อาร์ตเขาก็กินได้นะ
อืมอืมอืม
อืม
งงงมากเลยมาถึงเพิ่งมาทำตัวไม่ถูกก็เลยเห็นอ้าวใครวะเปิดประตูเข้าในบ้าน
ไม่เป็นไรอาร์ตถึงเขาจะแต่งตัวดีอย่างนี้นะแต่เขากินง่ายเนี่ยเขาแต่งตัวดีหน้าที่การงานเขาก็ไม่ธรรมดานะลูก
อ๋อ ก็คือยังไงอะแม่ก็คือวันนี้พี่อาร์ตมานี่แล้ว
ก็เดี๋ยวก็คุยกันก่อนทำความรู้จักกันก่อนแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูบริษัทเขาอ่า เราก็เดี๋ยวได้คุยธุรกิจกันเนาะธุรกิจต่อยอดกันจะทำอะไรกันต่อไปอะไรเงี้ย
พี่อาร์ตเคยดูช่องช่องผมปะพี่อาร์ตรู้พี่พี่อาร์ตรู้ไหมแม่ว่าเรา ทำ YouTube อะไรเงี้ย
รู้รู้
รู้คุยกันตลอด
อ๋อแม่เล่าให้พี่อาร์ตฟังไหม
เขาก็บอกว่าเขารู้จักบ้านเราหมดเลยโดยเฉพาะแม่โดยเฉพาะแม่
โอ้คุณแม่พูดจาเมื่อกี้แบบเหมือนประมาณแบบว่าแบบว่าความรักมาเต็มมาล้นเลยอะค่ะ
เคยเจอแม่มาก่อนหน้านั้นหรือว่าเห็นแม่ใน YouTube นั่นแหละครับ
เขาก็บอกว่าเขาเขาเจอแม่ในในในคลิปแหละแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทักมาอยากคุยด้วยนู่นนี่นั่นแม่ก็เลยคุยกับเขา
อ๋อ
พวงมะเขือนะกัดไปเลย
โหดูพี่อาร์ตชอบนะเนี่ย
อืม
อืม
แจ่วลาวเป็นไงพี่
อร่อยมาก
บองเลยอะเขาชอบตัวเองไข่ต้มเขาปอกให้นะ
ขอบคุณนะ
กินได้ไหมพี่
อืม อืม
อืม
โอ้
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยอุ้ยไข่บ้านเรา
ขออนุญาตนะครับ
เองเอาอีกลูกไหม
อืม
เบลเบลเอาน้ำให้พี่อาร์ตหน่อยลูก เร็วๆไม่ไหวแล้ว
อืมอร่อย
อ๋อครับ
เขาเป็นคนแบบกินง่ายอยู่ง่ายเพราะว่าเขาทำงานกับลูกน้องเขาเยอะไงเวลาแบบเขาไปทำงานเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อต้องลงไปคุกคีกับลูกน้องอืมลูกน้องจะได้ไม่เกรงใจ
อ๋อ อ๋อก็คือพี่ก็ ไม่ถือตัว
ไม่ถือตัว
ไม่ถือตัวกับลูกน้อง
อืมคนกินง่ายอยู่ง่ายถูกชะตากับเขานะรู้สึกเขาเขาน่ารักนะอืมเบลเบลเห็นด้วยกับแม่ไหมเนี่ยเขาน่ารัก
ไป หน้า หน้าหน้าตาดีแต่แต่ดูหน้าเด็กมากเลยครับ
อืม
พี่
อืมเขาอายุเยอะกว่าเบลนะ
อ๋อเหรอครับ
อายุเยอะกว่า เขาไม่เด็กเขาไม่เด็ก
ดูแลตัวเองไงอะครับพี่
เออหน้าเด็กมาก
หน้าเด็กมาก
ตัวเองตัวเองตัวเองเล่าสิ
นี่พี่นี่สามนี่
หน้าหล่อมาก
ตัวเองดูแล
สามสิบแล้วเนี่ย
หน้าใส เขาน่ารัก
อืม
ไอ้แม่งเหลือแต่อัฐิกระสอบเตียนเปียกมึงไปแต่อกแต่อยากมาจากไหนอ่ะ
พี่อาร์ตยังไม่รีบกลับเนาะเดี๋ยวตอนเย็น
ยังครับยัง
เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวผมเตรียมกระมงข้าวให้
ตัวเอง
พี่อาร์ตดื่มไหมครับปกติเป็นคนดื่มไหม อ๋อ มีไวน์มีเครื่องดื่มเยอะเลยครับพี่ตอนเย็นดื่มดื่มกันก่อนก็ได้ครับ
อืมปกติพี่ ดื่มแต่เหล้าขาว
เหล้าขาว
ครับ
สี่สิบดีกรีอะนะพี่
สายงานพี่ เวลาพี่กินพี่ดื่มกับลูกน้องครับใช่
ได้ครับวันนี้วันนี้ เอาเหล้าขาวใช่ไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้ได้ครับ
เราไปซื้อเพราะว่าที่นี่ไม่มี
ตัวเองเดี๋ยวเปลือกนิดนึงนะตัวเองกินได้นะ
เห็นพี่อาร์ตกินน่าอร่อยมากเลย
อืมไม่ไม่กินเลย
อืม
เขาชอบ
คือง่ายอยู่ง่ายมาก
เอง เอง
อืม
อืม
ตัวเองห้องน้ำอยู่ตรงไหนเธอขอเข้าห้องน้ำ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวตัวเองลุกไปนะตรงไปเลยนะอยู่ขวามืออ่ะ
ตรงตรงนี้ครับพี่ อยู่ขวามือครับพี่ แม่ไปเจอเขาคุยกับเขานานยังเนี่ย
ก็ได้ประมาณสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอแม่แต่แม่เพิ่งเจอเขาครั้งแรกเหรอ
นานไหม เจอครั้งแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะอะไรเพราะว่าตอนแรกก็คุยกัน เห็นเขาหน้าใส
น่ารัก
เขาก็คิดว่าเออเขามาชอบติดตามลูกแต่คุยไปคุยมาเขาก็บอกว่าเขาติดตามแม่มากกว่าเขาติดตามแม่มากกว่า
อืม
ฉันเป็นเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งอาเซียน
เขาดูแม่แต่ในคลิปแต่จากนั้นเขาก็จะทักมา
แล้วแม่แม่ ชงเจ้าชู้ป่ะหน้าตาเขาหล่อมากเลยแม่
เอออายุแม่เขาอายุเท่าไหร่
แต่เขาเขาบอกเขาอายุเยอะกว่าเบลนะ
เขาเท่าไหร่แม่อายุเท่าไหร่
เขาบอกประมาณเขาสามห้า
สาม
ก็ห่างกว่าแม่ไม่เท่าไหร่เอง
เหรอ
แม่ห้าสิบกว่า
อืม
อืมสามห้า
อ๋อแล้ว
จริง
จริง
ต้องต้อง
แล้วคือคือวันนี้แม่นัดกันไปไหนหรือเปล่าหรือว่าแค่ตั้งใจว่าอยากมากินข้าวที่บ้านด้วยเฉย
ก็อยากให้แบบมาทำความรู้จักกันไว้แค่นั้น
วันนี้เขากลับเลยหรือว่ายังไงแม่
กลับกลับเดี๋ยวก็กลับก็นั่งวินมาก็คงจะนัดวินไว้
อ๋อ เขาทำไมนั่งวินอสังหานั่งวิน
แต่เขารถรถเขาเยอะนะที่เขาส่งรูปให้แม่ดูอ่ะ
แปลกๆจริงเหรอ่
ใช ความหล่อไม่ว่าไม่ว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ความรวยเขานี่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกนะ
กิน
เหรอ
อันนี้คิดกันเอง
น่าจะมีเกินสามสิบล้านนะแม่ว่า
สามสิบล้านเลยเหรอ
เกินนะสามสิบล้านค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่แม่อยากจะขอเบลอะได้ไหมลูก
ว่า
คือแม่อยากให้เบล เรียกเขาว่าพ่อ
เรียก
เรียกพี่อาร์ตว่าพ่อ
ทำไมต้องให้เรียกเขาว่าพ่อแม่
แม่ก็คิดว่ามันน่าจะจริงจังได้สักทีอะนะคือแม่ก็อายุเยอะแล้วอะเบลก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วลูกซ้อมๆไว้เผื่อวันหนึ่งเขาขยับสถานะมาอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่สะกิดตะขวง
งั้นก็ <laughs> ใกล้ถึงวันนั้นกันหนูไม่รู้ว่าจะยังไงให้เรียกเขาพี่ก่อนเลยแม่
ต่อไปมันก็ต้องเรียกมันก็ดีนะลูกมันดูสนิทใจดีอะ
อ๋อ
เรียกพี่ใครๆเขาก็เรียกกัน
หนูก็จะ
ลองเรียกพ่อดูอะไรเงี้ย
เขาไม่เรียกหนูก็จะ
ลองเรียกพ่อดูอะไรเงี้ย
เขาไม่เรียกเขาก็ยังไม่ใช่พ่อเบลไงมันก็เลยรู้สึกแบบขาดขาดไปเรียกพี่เรียกอะไรปกติอะได้
ลองเรียกดูก็ได้ซ้อมไว้อะลูก
อ๋อซ้อมซ้อมไว้ก็ได้
ซ้อมไว้เรียกพ่อ
พ่ออาร์ต
พ่อ รุ่นเราคราวเดียวกันมาเรียกพ่อทำไมเนี่ย
อ่าพ่ออาร์ตพ่ออะไรเงี้ย
พ่ออาร์ตครับ
พ่อ พ่อมึงตายเหรอ
ไงไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดูดีนะดูน่ารักนะลูก
พ่ออาร์ต
ดูน่ารักนะเบลอะต้องซ้อมเลยเพราะเบลเป็นพี่อย่างแม่อย่างมีพ่อใหม่อย่างเงี้ยก็ต้องเนาะซ้อมให้เรียกพ่อไปเลยเบลกล้าเรียกปุ๊บเบสก็จะไม่มีปัญหาแหละทีเนี้ย
ผมให้ไปเรียกพ่อซะแล้วอะ มันยังไม่ใช่พ่อเบลเลยนะแม่
ไม่เป็นไรของแบบนี้มันเปลี่ยนกันได้
ซ้อมไว้นะ ได้ อิ่มแล้วพี่อาร์ตแล้วปกติพี่อาร์ตขับรถรุ่นอะไรครับพี่
พี่มีรถหลายคัน รถหลายคันคือแบบรุ่นรุ่นเดียวกันน้องที่ก็มีนะพี่ก็เคยขับ
อ๋อ แซแซดโฟเหรอพี่
ใช่
อ๋อ ตอนตอนนี้ก็คือขับแซดโฟอยู่เหรอครับ
พี่ขับสามล้ออยู่ตอนนี้
สามล้อ
มันจะได้คุกคีกับลูกน้องพี่
อ๋อมันจะได้เข้าถึง
ใช่ใช่เข้าถึง
เดี๋ยวพี่สามล้อที่มันเป็นเหมือน
ซาเล้ง
ส่งของสเล้งเงี้ยเหรอ
ใช่
ฮะ
<laughs> พี่ล้อเล่น พี่มันอันมันเป็นของเทสลา
อ๋อเทสลา
ใช่ใช่
โมเดลใหม่เทสลามีสามล้อไม่เคยเห็นแรงนะพี่
โอ้แรง แรงมาก
ก็อิ่มกันแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวแม่พาไหนไหนอาร์ตเขาก็แบบมาแล้วทั้งทีเดี๋ยวแม่พาไปทำความรู้จักกับยายหน่อยเนาะตัวเองเนาะตัวเองไปรู้จักแม่เขาหน่อยตัวเองปากตัวเองเลอะว่ะ โทษนะตัวเองนะ ไว้หนวดน่ารักเชียวเอาใสใส
มีผัวเด็กไม่ใหญ่ไม่เล็กกำลังดี
เดี๋ยว
น่ายายอยู่ป่ะครับ
อยู่ยายไม่ไปไหนหรอกงั้นเดี๋ยวแม่พาอาร์ตไปรู้จักยายนะ
ได้
อ่ะโอเคนะลูกเนาะ
ยานอิ่มแล้วเนาะพี่เดี๋ยวเก็บให้แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บให้
โอเค
ครับ
อาร์ตต่อ
นี่น้ำแพงก็กินนะ งง ลูกงงไอ้เบสจะไม่เห็น แต่ก็
หนูก็งง
ฮะงงวะ มาวินมอไซค์เดี๋ยว ยายยายต้องเห็นยายต้องตกใจแน่เลย
เออ
ไม่เคยเห็นแม่แม่ควงเด็กแม่มีแฟนเด็กหน้าเด็กกว่าพี่อีก
เออดูเด็กกับหนูอีกอ่ะ
เนาะ
เออ
ดูหน้าใหม่เด็กมากแต่เป็นคนกินง่ายจริงนะ
เออ
ใครอยากให้เบสเห็นมากเลย
เออเบส
กินแบบ
เบสไปไหนอะ
ฮะ
เบสอะ
อยู่ข้างบนแม่แต่ก็ดีเขากินง่ายคือเจอปลาร้าบางคนแบบที่แรกอ่ะเป็นอสังหาลุกดูดีมีชาติตระกูลไง
เราคิดว่ากินไม่ได้
เราคิดว่าโอ้โหกินไม่ได้หรอกคือถ้าเกิดอย่างเงี้ยอยู่กินไม่ได้แล้วแบบเราก็กลัวไงว่าแบบเฮ้ยเอายังไงวะเนี่ย เขาจะมากินได้ว่าเขาจะรับแม่ได้หรือเปล่าเขาจะโอเคกับแม่หรือเปล่า
แต่แม่บอกแม่คุยกับเขาตลอดอ่ะมันก็ก็คงแบบ
น่าจะโอเคอยู่มั้ง
อืมไม่รู้
เห็นไหมความสุขแม่
ตัวเองเป็นไงแม่เขาน่ารักปะ
อืมแม่ตัวเองน่ารักดีอะ
เออแม่เขาอย่างนี้แหละเข้ากับใครได้หมดใครมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยแกเป็นคนอย่างนี้แหละแกคุยตลกเพลงเนี่ยตัวเองว่าน่ารักปะเนี่ย สวยเนาะ
อืมน่ารักมากเลย
เออมีแต่แบบ สวยๆอ้าวเบส นี่พี่อาร์ตนะลูกเขาเป็นแฟนแม่
แล้ว พี่เบลเจอแม่
อ๋อเจอกันแล้วลูกกินข้าวด้วยกันแล้วแล้วก็พาไปหายายมาแล้ว อ่าก็เบสไม่อยู่ไงเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้เจอกันเนาะ โอเคลูก เนี่ยมันน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
อืม น่ารักจริงด้วย
เออเขาชอบมากเลยตัวเองชอบเหมือนเขาปะ
น่ารักเลย อืม
เออ
แม่
ฮะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเปิดประตูเบสหรือว่า
เบส
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว เออเจอกันหมดละ
หนูว่าแค่นี้แหละ
ฮะ
ให้งงเบสพูดอะไรปะเบส
ทำหน้างงๆเหมือนกัน
มองหน้าแล้วงงแล้ว
เออทำหน้างง อาจจะทำเนียนไปตามเกม
พี่เบล พี่เบลยังงงอยู่เลยอะงั้นหนูปล่อยให้เขางงอย่างนี้แหละแม่เราไม่ต้องเฉลยจบแค่นี้เลยนะ
อย่างนั้นนะ
เดี๋ยวจบแบบเนี้ยแล้วอาร์ตก็กลับเลยไม่ต้องให้เขาแบบมาถามให้เขาแบบงงอ้าวกลับไปแล้วอะไรเงี้ย
รู้ รู้อีกทีเปิดคลิป
ใช่ให้เขาให้เขาอะใช่ลงคลิปนี้ไปแล้วอะแล้วค่อยให้เขาอะมาเห็นว่าจริงๆแล้วเขาโดนแกล้งนะให้เขาเชื่อไปก่อนว่าว่าแม่มีแฟนใหม่จริง
เออ เออ เขาจะคุยกับแม่ไหมเนี่ยงอน งอนอะไรงอนกี่เปอร์เซ็นต์นี่ไม่รู้เลย
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เดี๋ยวต้องมารอดูว่าถ้าเกิดว่าเขาดูคลิปแล้วเขาจะให้อภัยแม่กี่เปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวไปรอดูแล้วกันว่าพี่เบลอะถ้าเห็นคลิปนี้ลงไปแล้ววันวันที่มัน run คลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ย react พี่เบลจะเป็นยังไงนะคะเมื่อรู้ว่าโดนหลอกนะคะ กลัวหล่อสู้พ่อใหม่ไม่ได้ใช่ปะ
ทำไม
แหมไปแอบย้อมผมมา
เอ้า โถเหรอ
แน่ หนูรู้แหละกลัวหล่อสู้พ่อใหม่ไม่ได้
พี่รอวะ
นี่นี่ หนูว่านะผมได้นะแต่หน้าไม่ได้
อืม
ถ้ามีสิวเนี่ยถ้าปล่อยให้มีสิวแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
ขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ได้แน่หล่อหล่อสู้ไม่ได้แน่เดี๋ยวหนูกำจัดให้เอาไหม
เอามีใช่ปะ
มี
อยากหน้าใสเหมือนพ่อใหม่มากเลย
นี่เลยเดี๋ยวหนูกำจัดให้
ไหน
นี่
เจลแต้มสิวเหรอ
ใช่ของมิซึมิมา
อ่าฮะ
มาหนูแต้มให้รับรองว่าพรุ่งนี้นะ
อ่าฮะ
ตื่นมาหล่อแน่นอน อืมรับรองพรุ่งนี้ตื่นมาหล่อสู้พ่อใหม่ได้แน่นอน
ดูสิวก่อน อ๋อนี่แต้มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค
แต้มก่อนนอนแบบเนี้ยทุกวันตื่นมาสิวยุบเลย
อ๋อ ถ้าเกิดเป็นสิวเป็นอะไรแต้มมายุบเลยใช่ปะ
ใช่ส่วนใครนะคะที่เป็นสิวหน้าหมองคล้ำอยากมาลองใช้มิซึมิไปซื้อตามแพรได้เลยนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซองละแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะถ้าเกิดว่าพี่มีสิวขึ้นมาอีกอะ
อือฮึ
พี่เอานี้แต้มเลยนะ
อือฮึ
อาบน้ำเสร็จปุ๊บแต้มก่อนนอนเลย
เป็นเนื้อเจลไม่น่าเชื่อเนอะว่าจะแต้มแล้วมันยุบเลยเลย
มีพรุ่งนี้นะตื่นมาหล่อกว่าพ่อใหม่แน่นอน
จริงเหรอ
จริง
เอาไว้นี่แหละนะถ้าเอาไปเดี๋ยวหาหาหายากเอาไว้บนหัวเตียง
เออไว้ตรงเนี้ยเอาไว้แต้มแล้วก็นอนเลย